สิบปีที่ผ่านมามีการพูดถึงการพัฒนาพื้นที่การค้าชายแดนให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยจะประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษทางการค้าเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยในตลาดต่างประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านค่ะ รวมไปถึงการค้าการขายที่หนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นประตูที่สำคัญของประเทศไทยในการสร้างเม็ดเงินก็คือที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วติดตามได้ในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ประตูด่านพรมแดนคลองลึกเปิดขึ้นทุกเช้า ชาวกัมพูชาจะหลั่งไหลเข้ามาในเขตอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว การค้าขายในตลาดโรงเกลือและภาคเกษตรของที่นี่ อยู่ได้ด้วยแรงงานที่ไปเช้าเย็นกลับจากกัมพูชาแทบทั้งสิ้น ส่วนรถบรรทุกเหล่านี้รอด่านเปิดเพื่อที่จะขนส่งสินค้าข้ามไปยังกรุงปอยเปตและพนมเปญประเทศกัมพูชา
ตอนนี้เราส่งข้ามไปยังฝั่งปอยเปตและไปถ่ายสินค้าเพื่อไปพนมเปญ โดยรถไทยยังไม่ได้ข้ามเข้าไปสะพานเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงหก หกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงหกโมงเช้าไงคนเข้าออก เฉยๆแต่รถขนส่งสินค้ายังข้ามไม่ได้ก่อนสินค้าจะข้ามไปได้เนี่ยเราจะต้องมาเสียเวลาเรื่องทำภาษี ทั้งฝั่งกัมพูชาฝั่งไทยคันแรกน่าจะสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง
แม้บริเวณหน้าด่านจะแออัด เพราะเป็นด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่เป็นทางการแห่งเดียวของที่นี่ แต่นี่คือภาพสะท้อนถึงศักยภาพการค้าชายแดน และโอกาสของเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อแนวคิดของการพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ได้ทั่วเลยครับตอนนี้สระแก้วจะไปถึงท่าเรือท่าเรือระยองก็ได้ท่าเรือแหลมฉบังก็ได้ท่าเรือกรุงเทพก็ได้นะฮะซึ่งสะดวกที่สุดแล้วเพราะกัมพูชาเขาก็อยากใช้เส้นเนี้ย คือการขนส่งที่นี่สะดวกที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าเราจะไปแหลมฉบังก็ใกล้จากกรุงเทพมานี่ก็ใกล้ ซึ่งระยะเดินทางก็แค่สองร้อยยี่สิบกิโลเองใช่ไหมครับปีนี้คิดว่าน่าถึงเจ็ด เจ็ดหมื่นล้านได้นะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ย มูลค่าเนี่ยจะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อุปสรรคนี่ น่าจะเกิดจาก ความไม่ต่อเนื่องอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคน ไม่กล้าคาดหวังเลยเนื่องจากการเมืองของเราไม่ไม่ค่อยต่อเนื่อง คนหนึ่งมาก็คิดอย่างนี้อีกรัฐบาลหนึ่งมาก็คิดอย่างนี้อีกรัฐบาลมาก็คิดอย่างนี้สุดท้ายทุกคนคิดแบบเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เริ่ม ไม่ได้ลงมือสักทีหนึ่ง
ด้วยศักยภาพที่สามารถเชื่อมโยงการค้าระหว่างไทยกัมพูชาและเวียดนาม และอยู่ใกล้กับท่าเรือส่งออกแหลมฉบัง ทำให้พื้นที่นี้เป็นหนึ่งในห้าพื้นที่ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีมติให้นำร่องพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ แต่ท่ามกลางความไม่ชัดเจน และกระแสการพัฒนาที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำคัญจะทำอย่างไรให้สอดคล้องกับสังคมโลกและความต้องการของคนในพื้นที่ ทีมข่าวพลเมืองรายงาน